ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศของวันที่ 15 เดือน 11 กันนะครับผม สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับผม ก็มาบ่อยเหลือเกินนะครับผม ช่วง 22:52 ถึง 23:52 ก็เข้ามาดูในเคสจับกันเลยครับ มาดูที่เคสจับระดับต่ำเหมือนเคยเลยนะครับผม ลงมาสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงกันต่อเลยนะครับ สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยก็จะมีโปเกมอนตามนี้เลย สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย